จนกระทั่งวันหนึ่งก็เปิดตัวตอนนั้นคุยกันยังไง
วันที่เปิดตัวก็คือเขาไม่ไหวแล้วน้องเมียเขาบอกโอ้ถ้าอยู่แบบนี้หนูอึดอัดเขาบอกเออแล้วเราอยู่กันเราอยู่กันแบบไหนอะไรเงี้ยผมบอกว่า
เออ
เราเราเราต้องทำไงอ่ะถ้าพูดผมก็พูดผมก็พูดตั้งแต่ต้นเลยนะ <laughs> ผมก็บอกเขา
อืม
ก็ดูกันวันนี้แหละเออถ้าถ้าพี่ไม่เปิดตัวก็เราก็อย่าไปต่อเลยประมาณเนี้ย
โอ้โห ขีดเส้นตายเลย
ใช่อะผมไปคุยกับเขาเสมอว่าถ้าเราเปิดเนี่ยถ้าเราเปิดปั๊บเราปิดไม่ได้เลยนะคือพอเราเปิดปั๊บทุกคนรู้เนี่ย อาจจะไปเลือกไม่ได้เลยนะแล้วถ้าวันหนึ่งเราเปิดตัว กันเราอยู่กันไป สิบปีแล้วเขาบอกเฮ้ยพี่หนูยังไม่ได้เลือกเลย ผมบอกแล้วเราจะทำไงอ่ะใช่ไหมครับเขายังไม่รู้รู้ด้วยซ้ำทุกวันนี้ว่าผู้ชายที่ดีกว่าผมมันยังมีอีก
นี
ที่ไม่ดีกว่าผมก็ยังมีอีกเขาเขาเขายังไม่ได้รู้เลยเขายังไม่ได้เคยออกไปเลือกเลยผมก็บอกเขาเสมอ
่
ก่อนจะเปิดคือผมยังไม่มีคู่แข่งเลยนะครับ ใช่ใช่ไหมครับจะพูดจริงๆตอนนั้นนะครับ
ใจแมนมาก <laughs> เออ
ตอนตอนนั้นนะครับ ผมก็ถามเขาว่าชัวร์หรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขาก็มีนะมีคนมาจีบแต่เขา ไม่ได้คุยนะอย่างเงี้ยผมก็บอกมันใช่ เขาแค่มาจีบไงแต่แต่เรายังไม่ได้รู้เลยอ้ายังไม่ได้ลองเลือกเลยเขายังไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยซ้ำเขาเรียนมา แล้วเขาทำงานเลยนะครับ
อืม
เขายังไม่เคยเที่ยวเลยครับ
อืม
เขายังไม่ได้ใช้ชีวิตเลยเขายังไม่รู้เลยว่าโลกนี้มันยังมีอะไรที่แบบที่ไม่ใช่ผมอ่ะ
เอาแหละแต่เราก็เข้าใจทางฝั่งผู้หญิงอะแล้วในที่สุดก็เปิดตัวเปิดตัวยังไงในที่สุด
ผมโพสต์ครับผมโพสต์ก่อนโพสต์ไปรอบแรกแล้วลบออก
โธ่เนี่ยคิดว่ากล้า
อ่าแล้วก็มาตั้งหลักอีกครึ่งชั่วโมงโพสต์ใหม่
เออ
แต่ตอนนั้นที่ลบออกคือยังไม่ได้ลืมด้วยความที่ลืมตัวเพราะว่าลืมบอกผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือคือต้องบอกเขาก่อนใช่ไหมเพราะว่าผมก็มีต้นสังกัดอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ด้วยด้วยที่เราเป็นน้องเรานับถือเขา
เออเออ
ก็เลยลบแล้วพี่ผมโพสต์ไปแล้วแล้วผมลบ ผมขออนุญาตโพสต์ใหม่นะบอกโอ้ยเต็มที่เลยพี่พร้อมจะอยู่ข้างน้องเสมอไม่ว่าผลมันจะออกมายังไง
อืม
เราก็พี่ก็ยืนยันคำเดิมน้องใหญ่ก็เหมือนกันผมบอกไอ้ถ้าโพสต์แล้ว คนรับไม่ได้ทำไงล่ะ ก็บอกว่าไม่มีงานก็อยู่บ้านสิเขาบอกน้องใหญ่ครับ
เหรอ
ตอนนั้นนะครับเขาบอกว่าไม่มีงานก็อยู่บ้าน
เออฮะ
ก็ไม่ได้เป็นไรเขาบอกเราก็ทำอย่างอื่นก็ได้ถ้าคนไม่รักเราก็ไม่เป็นไร
feedback กลับมาเป็นยังไง
โอ้โดนด่าด้วย
<laughs> จนได้
ใช่
อ่าจริงเหรอ
หน้า หน้าผีแบบมึงนี่แฟนน้องลำไยอย่างเงี้ยผมก็มีแต่คนที่ยินดีก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ้าว
อืมครับแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
เนี่ยผมไม่รู้คนอื่นจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่าคนเราเวลาหมื่นคนมากอดมารักเราเนี่ยเราจะแปลก เราจะเฉยๆหรือเราจะรักเขาตอบแหละ
อืม
แต่เราจะไม่ได้ฝังอยู่ในความคิดแต่พอใครสมมติยืนอยู่หมื่นคนมีคนคนนึงมาด่าเราเราจะไปฝังอยู่กับคนเดียว
อืม
ผมมาคิดผิดมามาตลอดเลยแล้วก็จะไปฝังแต่คนเราจะไปอ่านคอมเมนต์ที่แบบคนที่ที่ที่เขาว่าเราอะ
อืม อืม
โอ้แต่โดนว่าแรงโดนโดนว่าแบบ
สาดเสียเทเสียเลย
ไปตัดผมก่อนไปมึงไปอาบน้ำก่อนไปเงี้ยผมอาบน้ำวันตั้งหลายรอบผมสระผมสองครั้งอะ
กว่าที่กูจะถ่ายรูปเนี้ยนะ
ผม ผมสระผมวันละสองรอบตอนนั้นผมไม่ไม่โซเชียลเลยผมเพิ่งมาโซเชียลหลังจากผมโพสต์เฟซวันนั้นนะครับ
อืม
แต่ก่อนผมไม่ไม่โซเชียล
แล้วทางทางลำไยเขาก็ต้องเปิดใน Facebook เขาด้วย
อ่าน้องลำไยก็รู้สึกว่านักข่าวไปสัมภาษณ์ครับแต่ผมภูมิใจอย่างหนึ่งวันที่ผมเปิดตัวน้องลำไยก็คือทำให้คนอ่ะ ที่เคยด่าน้องลำไยอ่ะเขากลับมารักน้องลำไยหมดผมมันดีใจตรงนั้นนะครับ คนที่เคยเขาบอกว่าเออ
ใครด่าน้องลำไย
แต่ก่อนน้องลำไยเขาจะโดนเรื่องเต้นเรื่องอะไรเงี้ยเออ
อ่า
แรงเป็นผู้หญิงแรงเป็นเด็กแก่นเด็กที่แบบดูแรงดูแก่แดดเนี่ยคนจะด่าเขาแต่ก่อนแต่พอเขาเปิดตัวผมเนี้ยคนก็แบบเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออเออ
มึงเขาไม่ได้ดูคนที่แบบเอ้ยที่จริงฉันคิดว่าลำไยต้องมีแฟนรวยหรือเป็นเศรษฐีหรือเออแต่จริงๆเขาก็เนี่ยเห็นไหมแม่เขาคุณแม่แดงก็ดีเพราะ
อืม
แม่แดงก็ไม่ได้แบบต้องเลือกลูกเขยที่หล่อหรือรวยหรืออะไรอ่ะมันก็ทำให้
อืม
ผมมันภูมิใจตรงนี้มากกว่า
ทุกวันนี้ก็ รักกันดี
ครับ
วางอนาคตไว้ยังไง
อนาคตก็ขึ้นอยู่กับแฟนเพลงของน้องลำไยครับ ถ้าแฟนเพลงน้องลำไยเบื่อน้องลำไยวันไหนวันนั้นผมจะไปเอาน้องลำไยเข้ามาเป็นครอบครัวจริงๆอ่ารอวันที่แต่ถ้าแฟนเพลงเขายังสนับสนุนน้องลำไยยังรักน้องลำไยอยู่ผมก็จะให้เขาได้ทำงานเต็มที่ครับ
อืมนี่ เออให้เขาได้ชื่นชม
ครับขึ้นอยู่ที่กับแฟนเพลงน้องลำไยครับ
อืมฮึ เราห่วงไหมห่วงไหมที่น้องลำไยทุกวันนี้อือหือแบบชุด สั้นเสมอหูเลยอะ
หวงคือมันมันหวงครับแต่ก็จะมีความเข้าใจแต่ผมเป็นคนหวงที่ไม่ไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้บอกเขาแต่เราเข้าใจงานเขาเพราะว่าคนได้ชอบน้องลำไยเพราะเพราะโชว์เขาเขาเป็นแบบนั้นฮะ
งาน อืม
คนคนชอบที่โชว์เขาที่ลักษณะงานเขาแบบนั้น
อืม
ถ้าผมเข้าไปปรับเปลี่ยนอะไรมากเขาก็เครียดถ้าผมไปบอกโอ้เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเดี๋ยวอย่างโน้นอย่างนี้ คนก็อาจจะเลือกติดตามเขาไปก็ได้แล้วคน
เคยไหมปุ้ยเคยไปบอกน้องลำไยบอกอืม กางเกงตัวนี้มันรัดเกินไปอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่เคยครับ
สั้นเกินไป
ไม่ไม่เคยครับ
เหรอ
ผมไม่ดู ผมจะจัดการความรู้สึกตัวเองได้ผมก็แค่ไม่ดูไม่ไม่ดูครับไม่รับรู้เพราะเขาทำงาน
เออ ก็ ก็ห่วงแหละ
ได้ครับ
นะฮะ
หวงหวงครับแต่ก็มีวิธีการจัดการให้เขาได้ทำงานได้ได้ครับ
เออเออเออมีวิธีการอืมเขาเป็นคนมีอารมณ์ขันไหมเป็นคนตลกไหม
ก็มีครับชอบเวลาเขาถ่าย TikTok คือถ่ายเล่นอยู่กับผมก็ชอบแกล้งหยอกผมไม่ครับก็มีบ้าง
อืม เคยพูดถึงเรื่องการแต่งงานไงไหม
เขาได้หมดครับเขาชีวิตเขาเขาบอกว่าถ้าชีวิตคู่สมบูรณ์ก็ไม่ต้องมีงานแต่งก็ได้ครับแม่แดงก็เหมือนกันครับแต่ผมมาบอกว่าต้องมีเพราะว่าผมเป็นผู้ชายผมก็อยากจะทำให้มันถูกต้องเพราะว่าเป็นธรรมเนียมของคนไทย
อืมฮึ
ก็คือเป็นการให้เกียรติทางฝ่ายหญิง
แต่ก็ยังไม่ได้มี ห่วงเวลาไทม์ไลน์เอาไว้ว่าเฮ้ยอีกสักกี่ปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
จนกว่า
แฟนเพลงจะเบื่อน้องลำไยครับ
แฟนเพลงจะเบื่อ
ครับผม
ก็จะกลับคืนมาสู่อ้อมกอดของเรา
เป็นครอบครัวจริงๆใช่ครับ
แล้วเราจะไม่ปล่อยให้เขาไป
ไม่ไม่ให้กลับไปแล้ว
ไม่ให้กลับไปแล้ว
ใช่ครับ
อย่างนั้นเลย
ถ้าแต่งงานก็คือไม่ให้ทำงานนะครับ
ว้าว คุยเคยคุยไหมว่าเราจะมีครอบครัวใหญ่สักแค่ไหนลูกสักกี่คนอะไรประมาณนี้
ไม่ได้แบบวางแผนว่าจะต้องมีลูกกี่คนเนี่ยครับแต่ก็จะมีชื่อลูกเนี่ยครับ
อันแน่
อ่าผมผมก็จะ
ตั้งชื่อไว้แล้ว
ถ้าเรามีลูก ผมขอให้แบบลูกอ่ะชื่อผมลูกถ้าเป็นลูกชายผมจะให้ชื่อดินดินเหนียว ถ้า
<laughs> ทำไมอะ
ถ้าเป็นผู้หญิงผมจะให้ชื่อดินทราย
ดินทรายเพราะด
ใช่ผู้หญิงถ้าผู้ชายก็จะให้ชื่อดินเหนียวเขาก็หัวเราะเขาก็เขาเขาถ่ายรู้สึกว่าเขายกยกมาถ่ายทีนี้เขาขอให้ผมพูดใหม่เขาจะถ่ายคลิปแล้วผมไม่พูดให้รู้สึกวันนั้นนะเขาจะเอาไปลงแล้วผมไม่พูดให้เขาเพราะผมบอกว่าเดี๋ยวคนอื่นจะเอาชื่อลูกผมไป
ี <laughs> หวงอีก
ใช่ครับแต่ผมผมความฝันของผมผมบอกถ้าเป็นวันของเราจริงๆครับ
เออ มันต้องถามอยู่แล้ว ทำไมถึงเป็นดินเหนียว
ดินมันมันให้ชีวิตดินสร้างชีวิต
เข้าใจ แต่ทำไมต้องดินเหนียว
ก็ถ้าชื่อดินอย่างเดียวมันก็อาจจะ เป็นดินอย่างอื่นเนี่ยครับก็เลยใส่คำว่าเหนียวไปให้รู้ว่าเป็นดินนะเนี่ยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ครับถ้าดินดำก็อาจจะดูแปลกๆไปก็เลยดินเหนียว
อืมอืม
แต่เขาหัวเราะถ้ามีลูกคงไม่ได้ตั้งอ่ะดูเขาคงไม่ยอม ครับ
เดี๋ยวนะฮะชีวิตก็มีอะไร ลึกซึ้งมากมายชีวิตรักของคุณปุ้ย
ครับ
กับลำไยไหทองคำ
ครับผม
ขอบคุณมากครับเกี่ยวกับเรื่องราวน่ารักน่ารักเรื่องราวดีๆคนนี้เป็นคนดีจริงๆ
ครับ
เป็นสุภาพบุรุษจริงๆเป็นคนที่มีจิตใจ
ขอบคุณครับ
แบบใสสะอาดมากน่าจะมีอนาคตที่สดใสต่อไปครับคุณปุ้ยศรีสกลสมทรงแอลกอฮอล์ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ